สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากหน้าแปลงที่ดินนะคะโซนที่ติดคลองนะคะอยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะนี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะคะเพื่อสร้างบ้านทำธุรกิจนะคะหรือจะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตนะคะแปลงนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะตอนนี้นะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเหลือแปลงที่4 5 6 7นะคะ ถ้าสนใจนะคะต้องรีบเลยค่ะอยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชา 4 ค่ะเห็นไหมคะหลังคาสีส้มๆตรงโน้นนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศสดๆหน้าแปลงนะคะด้านหน้านี้อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะส่วนด้านหลังแปลงค่ะอยู่ติดถนนลาดยางนะคะถ้าซื้อโซนนี้นะคะสามารถเข้าออกได้2เส้นทางเลยค่ะ ด้านหน้าถ้าออกไปด้านหน้าสนามกอล์ฟนะคะก็ เราอยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์96นะคะหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าออกไปด้านหลังนะคะก็จะไปบรรจบกับถนน ซอยร่วมพัฒนานะคะออกไปทางขุมทองลำต้อยติ่งออกไป ฉลองกรุงลาดกระบังเข้าสุวรรณภูมิทางด้านนู้นได้ค่ะ เนี่ยค่ะที่ดินอยู่ใกล้กับแหล่งความเจริญมากมายนะคะใกล้สนามบินนะคะ ใกล้แหล่ง community mall นะคะที่จะ กำลังสร้างในอนาคตนี้ก็อยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ซอยสุวินทวงศ์110นี้กำลังจะสร้างสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะก็ไม่ไกลจากที่ดินเราค่ะ และ โซนแปลงที่10นู้นนะคะก็กำลังสร้างโรงพยาบาลค่ะถ้าสนใจนะคะ ที่ดินเรายังมีนะคะโซนนี้จะเป็นแปลงละ 1-2 ไร่ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะเบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะสวัสดีค่ะ